สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ ร้าน พี ซี โซลาร์เซลล์ นะครับ จะมา ประกอบ การติดตั้งชุดนอนนานะครับ ให้ดูตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ จนถึง ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ และวันนี้ จะประกอบชุด อินเวอร์เตอร์หกร้อยวัตต์ Pure Sine Wave นะครับ Pure Sine Wave คลื่นเหมือนไฟบ้านนะครับ สิบสอง โวลต์ของ โคเซตนะครับ อินเวอร์เตอร์ พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็มีระบบ เบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ไฟ เอ ซี นะครับ ตอนนี้เบรกเกอร์ไฟ เอ ซี ตอนนี้เบรกเกอร์ ดี ซี สำหรับตัด จากแผงนะครับ อันนี้ตัวการกระชาก หรือว่าการฟ้าผ่า ตอนนี้ตอนนี้ก็ external ยี่สิบห้า แอมป์ หกช่อง แล้วก็มีที่เสียบ ตอนนี้เป็นที่เสียบไฟบ้านนะครับ มี line neutral แล้วก็ ground นะครับ สาม สามช่องนะครับ สำหรับเสียบ สอง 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 สองปลั๊กนะครับ สองปลั๊ก สำหรับเริ่มแรกก็ เราก็ต้องวาง วาง วางอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ เพื่อให้มัน พอดีนะครับ จัดให้พอดี อันนี้ก็จัดมาแล้วนะครับ ต่อไปจะทำการ เจาะนะครับ เจาะ เจาะรูก่อนเป็นลำดับแรกนะครับ เอาออกก่อน ลำดับต่อไปจะเป็นการ เจาะร้อยสายนะครับ เจาะร้อยสายทั้งหมด อาจจะขออธิบายนะครับเริ่มตั้งแต่ แผงโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์เจาะข้างบน แผงโซลาร์เซลล์บวกลบมา แล้วก็ที่เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ขาเข้า บวกลบ นะครับบวก บวกด้านขวานะครับบวกด้านขวาลบด้านซ้ายเข้าไป อ่าแล้วก็ ลงไปข้างล่างนะครับ ออกมาสู่ charger ช่องที่หนึ่งที่สอง นะครับ ต่อเสร็จแล้วนะครับต่อจากนั้นก็สายแบตเตอรี่นะครับโดยเจาะ เจาะตรงนี้นะครับบวกลบเหมือนกัน เข้าไป เส้นนี้นะครับ บวกลบ แล้วก็ออกมาสองเส้นนะครับเส้นหนึ่งไปช่องที่สองของคือคืออินเวอร์เตอร์ นะครับอินเวอร์เตอร์ เอาอินเวอร์เตอร์ เข้าช่องนี้นะครับบวกกับลบ นะอีกเส้นหนึ่งก็ มาที่ charger นะครับช่องสอง ส่วน ต่อไปนะครับ การฟ้าก็มาจาก แผงนะครับเมื่อกี้บวกลบ จะใช้ตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้นะครับสลับกัน อ่าสลับอันนี้อยู่ ฝั่งซ้ายผมจะสลับให้มาอยู่ ตรงกลางนะเพื่อจะให้มัน ติดกับกันฟ้านะเพื่อให้ต่อง่าย อันนี้จะขอสลับเป็น จากแบตเตอรี่แล้วกันนะครับอันนี้จาก แผง เข้าบวกลบนะครับเหมือนกัน เข้าบวกกับบวกลบกับลบนะครับอันนี้ลงดินนะครับเจาะลงดินไปฝังดิน กับแท่งกราวนะครับเพื่อการฟ้าการกระชาก เดี๋ยวต่อเสร็จเดี๋ยวผมจะ มา อธิบายให้ฟังอีกรอบนึงครับ